สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับวชิรเมษฐ์ ธเนศสถิตพงศ์นะครับอาจารย์ประจำ efin School นะครับวันนี้เราอยู่ในหัวข้อพิเศษทำไมหุ้นงบการเงินดี ราคาไม่ขึ้นทำไมซื้อขายหุ้นเหมือนกันคนอื่นกำไรเราขาดทุนนะครับเรามาดูตัวอย่างแรกเลยนะครับ ทำไมมันมีหุ้นอยู่ประเภทหนึ่งที่ว่าหุ้นงบการเงินดีแต่ราคาไม่ขึ้นนะครับนี่ให้เราพิจารณาราคาก่อนนะอย่างแรกเลยคืออดีตราคาต่ำมาก ปัจจุบันเนี่ยราคาปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเยอะแล้ว คราวนี้มุมมองอนาคตเนี่ยที่นักลงทุนมีต่อหุ้นตัวนั้นนะมีอยู่2อย่างอย่างแรกเลยก็คือว่าหมดเรื่องราวที่ทำให้กำไรโตอีกแล้ว เฮ้ยไม่น่ากำไรไม่น่าจะโตแล้วหรืออย่างที่2คือโตน้อยกว่าที่คาดหวัง ซึ่งพอเกิดเหตุการณ์นี้แล้วเนี่ยต่อให้งบการเงินดีส่วนใหญ่ราคาจะไม่ขึ้นถ้าผมจะยกตัวอย่างก็คล้ายๆหุ้น กัฟอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยเห็นไหมราคาลงด้วยซ้ำนะเนี่ยคือราคาลงด้วยซ้ำนะ ทั้งที่หุ้นกัฟเนี่ยเป็นหุ้นที่งบการเงินเนี่ยล่าสุดไตรมาส3เนี่ยโตนะเห็นไหม 1,500 ซึ่งทั้งที่ไตรมาส3ปีที่แล้ว900กว่าล้านเอง เพราะว่าอะไรเพราะว่า ราคาเขาขึ้นมาเยอะแล้วถ้าเราดูนะในอดีตเนี่ยราคาขึ้นมาจาก 11 บาทปัจจุบัน41 บาทก็คือราคามันขึ้นมาเยอะแล้ว ต่อให้งบการเงินดีนะครับมันก็ไม่ขึ้นคราวนี้เราจะสังเกตรู้นอกจากดูราคาแล้วเรารู้ได้ยังไง ถ้าในตลาดพูดกันเนี่ยส่วนใหญ่จะพูดกันอยู่มันเป็นประเภทหุ้นอย่างแรกเลยมันเป็นพวก growth stock คือหุ้นที่ PE สูงอย่างเช่นหุ้นกัฟเนี่ย PE เขาประมาณ74 เท่าลงทุนถ้าเราคิดง่ายๆคือ74 ปีคุ้มทุนน่ะซึ่งโดยธรรมชาติมันไม่มีใครลงทุนที่แบบว่ารอกำไร74 ปีคุ้มทุนหรอกถูกไหม แต่พอเขาเชื่อว่าหุ้นตัวนี้มันจะต้องกำไรโตเยอะไง เขาถึงยอมซื้อแพงในปัจจุบันเพื่อรอขายแพงกว่า แต่พอมันหมดเรื่องราวที่ทำให้กำไรโตอีกหรือโตน้อยกว่าที่คาดหวังเนี่ย แม้ถึงงบการเงินดีราคาก็ไม่ไป อีกประเภทหนึ่งก็คือหุ้นสินค้าโภคภัณฑ์ผมยกตัวอย่างเช่น บ้านปูแล้วกันนะ หุ้นบ้านปูเนี่ยพอหุ้นสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยแม้ถึงว่ากำไรเขาจะโต แต่ราคาก็ลงดิ่งเหวเลยนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่า เขาเป็นสินค้าโภคภัณฑ์น่ะแต่หุ้นประเภทนี้กลับด้านกับหุ้นเติบโตนะหุ้นเติบโตเนี่ยคือ PE สูงใช่ไหม70 กว่าเท่าแต่พอเป็นหุ้นสินค้าโภคภัณฑ์ PE ต่ำ12 เท่าบ้าง6 เท่าบ้าง7 เท่าบ้าง แต่ราคาก็ยังลงทั้งที่ PE ต่ำมากแล้ว เช่นเดียวกันพอมันเป็นสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยมันก็ถูกคาดหวัง ว่าอนาคตมันอาจจะไม่โตแล้วยกตัวอย่างอีกนะถ้าจะเป็นชัดๆก็พวกหุ้นถุงมือยางอ่ะใช่ไหม STGT อะไรเงี้ยกำไรโตนะแต่ว่าราคาไม่ขึ้น อย่างเงี้ยเห็นไหม พอเราไปดูงบการเงินโอ้โห เนี่ย กำไรโตอ่ะ 17,000 4,000 แบบโอ้โหกำไรพีคมาก เพราะว่าหลักการเดียวกัน เพราะฉะนั้นหรือหุ้นที่มีกำไรพิเศษกำไรพิเศษเข้ามาแค่ไตรมาสเดียวแล้วก็ทำให้ราคาวิ่งแต่กำไรเนี่ยไม่ได้อยู่ไปตลอดเดี๋ยวสักพักหนึ่งอ่ะ กำไรเนี่ยก็ไม่มาแล้ว พวกนี้ก็จะขึ้นแค่ชั่วคราวแล้วพอมันขึ้นไปแล้วพองบประกาศออกมาแม้ถึงกำไรจะโต หรือบางครั้งงบ โตดีจากกำไรพิเศษอ่ะผมยกตัวอย่างอย่างเช่นการบินไทยตอนนี้ <laughs> ถ้าใครอ่านข่าวเนี่ยกำไรพิเศษมา 50,000 กว่าล้านนะจากการปรับโครงสร้างหนี้นะขายสินทรัพย์อะไรพวกเนี้ย ทั้งที่บริษัทมีรายได้แค่ 11,000 ล้าน อย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ดูดีอ่ะต่อให้งบดีแต่ราคาอาจจะไม่ไปแต่โอเคการบินไทยมันออกไปแล้วนะไปปรับปรุงกิจการนะ อันนี้คือถ้าเราเจอหุ้นประเภทนี้มีลักษณะแบบนี้ นี่คือเป็นหุ้นที่คุณกำลังซัดของแพงอยู่ส่วนใหญ่ราคาจะไม่ขึ้นหรอกนะ ต่อมา อีกประเภทหนึ่งเป็นว่าทำไมหุ้นงบการเงินดีราคาไม่ขึ้นแต่ประเภทนี้ส่วนใหญ่ มันอาจจะเป็นโอกาสย้ำว่าอาจจะเป็นโอกาสอย่างเช่น ราคาอดีตเนี่ยราคาต่ำมากแล้วราคาแล้วปัจจุบันก็ราคายังต่ำอยู่คือยังไม่ไปไหนเลยไซด์เวย์อะไรประมาณนี้นะ คราวนี้อนาคตเนี่ยถามว่าทำไมราคาไม่ขึ้นนี้พอคนคาดหวังอนาคตเนี่ย เขามองว่านักลงทุนไม่เชื่อว่าอนาคตจะโตเยอะๆได้แล้วคือกำไรไม่น่าจะโตเยอะได้แล้ว หรือ2ก็เป็นหุ้นที่แบบว่ากำไรคงที่เติบโตเล็กน้อยเอาตัวรอดได้เรื่อยๆซึ่ง เราจะหุ้นประเภทนี้คือ1เลยคือมีหุ้น turnaround หุ้น turnaround คือถ้าเราไปดูงบการเงินหุ้นที่ขาดทุนมาต่อเนื่องแล้วอยู่ดีๆกำไรเพิ่งพลิก ส่วนใหญ่แล้วราคายังจะไม่วิ่งเลยโดยทันที เพราะอะไรเพราะคนยังไม่เชื่อว่ามันจะกลับมากำไรเติบโตต่อเนื่องได้เยอะๆมันอาจจะแค่ชั่วคราวอาจจะแค่ฟลุกอาจจะแค่ทำได้แค่ไตรมาสเดียวไม่น่าจะโตจริง ซึ่งส่วนใหญ่หุ้น turnaround มันก็เสี่ยงสูงอยู่แล้วถูกไหมถ้าได้กำไรก็กำไรมากไปเลย แต่อีกประเภทหนึ่งคือเป็นหุ้นปันผลก็คือไอ้พวกกำไรคงที่ถ้าผมจะยกตัวอย่างอย่างเช่น หุ้น TTW เงี้ยอย่างเงี้ยหุ้นน้ำประปากำไรทรงๆเงี้ยปีที่แล้วเนี่ยเห็นไหม700 600 800 600 900 900อะไรเงี้ยกำไรแบบ พอเดิมถ้าเราดูราคาก็ เห็นไหมราคากราฟวิ่งนี่แทบจะ sideway นิ่งกราฟเดวิ่งนิ่งเลย คุณเมฆครับกำไรก็โตเนี่ยเราเห็นไหมจริงๆกำไรโตไหมโตนะ 700เห็นไหม ปีที่แล้วเนี่ย600กว่าล้านเนี่ยโตอีกนิดนึงอ่ะ694โต800กว่าอ่ะอันนี้โตนิดหน่อยแต่ว่ากำไรโตแต่ราคาก็ไม่วิ่ง เพราะส่วนใหญ่มันเป็นหุ้นที่คนไม่คือส่วนใหญ่คนจะคาดหวังกินส่วนต่างราคาเยอะๆนึกออกไหมอยากให้หุ้นที่แบบกำไรโตเยอะๆหวือหวาวิ่งแบบเดลต้าอะไรเงี้ยแต่หุ้นประเภทนี้ไม่ใช่นะครับ นะ ซึ่งพอผมพูดมาอย่างนี้หมายความว่าอะไรถ้าเราเข้าใจก็คือว่า สิ่งที่ผมพูดตรงนี้เขาเรียกว่าข้อจำกัดสินทรัพย์ในการลงทุนให้เราลงทุนแล้วมีกำไรแบบยั่งยืนเนี่ยเราต้องเข้าใจ4อย่างนี้ถูกไหมข้อจำกัด ความสามารถของตัวเองว่าตัวเองถนัดแบบไหนไม่ถนัดแบบไหนเก่งแบบไหนยอมรับความเสี่ยงแบบไหนและข้อจำกัดสินทรัพย์คือหุ้นแต่ละประเภทเนี่ยมี character ไม่เหมือนกันมีวิธีการวิ่งขึ้นวิ่งลงต่างเหตุผลกัน พอเราไม่ได้เข้าใจมันเราเข้าใจแบบรวมๆอ่ะมันก็เลย ลงทุนแบบกำไรบ้างขาดทุนบ้าง แต่โดยถั่วๆแล้วขาดทุนมากกว่ากำไร <laughs> แต่นี่มันจะได้กำไรมากกว่าขาดทุนเนาะอ่ะ อีกคำถามหนึ่งนะครับก็คือว่าทำไมเราเล่นหุ้นเหมือนกันนะซื้อขายหุ้นตัวเดียวกันนะครับ คนอื่นกำไรแต่ทำไมเราขาดทุนอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมพยายามจะย้ำว่าเป็นวิชาที่ ผมได้มาจากการที่ผมขาดทุนหนักๆอยู่ 2-3 ครั้งในชีวิตแล้วก็ตัดสินใจมาสนใจวิชานี้ ซึ่งวิชานี้ทำให้เกิดความแตกต่างและทำให้เกิดการเอาตัวรอดระยะยาวนะครับผมเรียกว่าวิชาสัดส่วนที่พอดีหรือ money management อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูว่าถ้ามีผู้เล่นด้วยกันอยู่ 5 คนเนี่ย ซื้อขายหุ้นตัวเดียวกันซื้อราคาเดียวกันขายราคาเดียวกันกำไรกำไรเหมือนกันขาดทุนขาดทุนเหมือนกันแต่5คนเนี่ยมีจำนวนเงินลงทุนเท่ากันนะ 10,000 บาทแต่วิธีการที่เขาลงเงินในแต่ละครั้งไม่เท่ากัน ทำให้กำไรขาดทุนแต่ละครั้งไม่เท่ากัน คนแรกเนี่ยมีเงิน 10,000 บาทซื้อหุ้น ครั้งละ 2,000 บาทคงที่คนที่2มีเงิน 10,000 บาทซื้อหุ้นครั้งละ300 บาทคงที่ คนที่3เนี่ยแพ้ทวีคูณเริ่มต้น100แพ้200แพ้400แพ้800ชนะก็กลับมาเริ่มต้นใหม่ คนที่4เนี่ยนะครับก็คือ 5% มี100เล่น5บาทมี 1,000 เล่น50คนที่5เนี่ยมี100เล่น2บาทมี 1,000 เล่น20 5คนเนี้ยเมื่อเล่นไป5ตาเนี่ยเราจะเห็นว่าเงิน 10,000 บาทเพิ่มเป็น 24,000 เพิ่มเป็น 12,000 เพิ่มเป็น 13,000 1,300 12,000 กว่า 11,000 กว่า สิ่งที่ตลกก็คือว่าเมื่อ เราซื้อขายหุ้นตัวเดียวกันเหมือนกันกับชาวบ้านเลย คือผมต้องการจะเตือนว่าใครที่ นึกว่าเราอ่านบทวิเคราะห์เราไปอ่านโพยเราซื้อหุ้นตามคนอื่นเนี่ยแต่เราอ่ะไม่เข้าใจความรู้เนี้ยไม่ใช่ว่าสุดท้ายแล้วเราจะรอดนะผมให้ดูว่า พอเราเล่นไป10ครั้งเนี่ยนะครับเราก็ยังเห็นว่าโอเค ยังอยู่รอดอยู่แต่พอเราเล่นไป20ครั้ง เราจะเห็นว่าเนี่ยเริ่มมีคนหมดตัวแล้วเจ๊งไปคนหนึ่ง คือต่อให้เรารู้ว่าเซียนหุ้นเนี่ยเขาซื้อหุ้นอะไรต่อให้เรารู้ว่าเขาซื้อราคาไหนขายราคาไหนเราทำตามได้เลยนะ แต่ว่าเซียนคนนั้นก็ไม่สามารถถูก 100% เขาก็ต้องมีผิดบ้าง แต่การที่วางเงินแตกต่างกันซื้อ จำนวนเงินที่แตกต่างกันในแต่ละครั้งเนี่ยทำให้กำไรขาดทุนไม่เหมือนกัน อันนี้นะหมดตัวไปแล้วคนแรกผมไปดู เนี่ยเห็นไหมหมดตัวไปอีก2คน สิ่งที่ตลกก็คือเนี่ย มันเป็นเรื่องแปลกพอเล่นไป100ครั้งเนี่ยยิ่งเล่นนานยิ่งเห็นผลนะคนที่ ไม่มีความรู้เรื่อง money management หรือสัดส่วนที่พอดียิ่งเล่นนานยิ่งแย่ผมดูนะคนนี้เงิน 17,000 คนนี้เงิน 12,000 คนนี้ 8,400 นะลองดูนะ ทั้งที่ถูกถูกเหมือนกันผิดผิดเหมือนกันเล่นหุ้นตัวเดียวกันนึกออกปะซื้อขายราคาเดียวกัน คนอื่นกำไรแต่ว่าเราขาดทุน คนนี้เงินเพิ่มขึ้น 30,000 คนนี้จาก 8,400 ลดเหลือ 3,800 คนนี้เงินเพิ่มขึ้น 19,000 ตลกไหม ประเด็นก็คือว่าเนี่ยเราอะเนี่ยให้ดูเลย สุดท้ายพอเล่นไป500ตา คนเนี้ยมีเงิน 63,000 คนเนี้ยเหลือเงิน700คนเนี้ยมีเงิน 50,000 เนี่ย ถ้าเล่นไป 1,000 ตา จะยิ่งเซอร์ไพรส์อีกเพราะว่าพอเราเล่นไป 1,000 ตาเนี่ยนะครับสิ่งที่เราสังเกตเห็นก็คือ มันจะมีคนที่ กำไรแบบ เนี่ยกำไรแสนมีเงินแสนกว่ามีเงิน 200,000 สุดท้ายคนที่เล่น 2% กำไร 200,000 กว่า พอเราไปดูการเคลื่อนไหวของพอร์ต คนที่เสี่ยง 5% ของพอร์ตกับคนที่ซื้อ 2% ของพอร์ต กราฟขึ้นลงเหมือนกันนี่คือกราฟเงินต้นเขานะเงินต้นเนี่ยเขาขึ้นลงเหมือนกันเลย แต่สุดท้าย 5% เนี่ยกราฟกับเนี่ยวิ่งลงเรื่อยๆพอร์ตไม่ new high แล้วก็ขาดทุน แต่คนเนี้ยวิ่งไปเรื่อยๆพอร์ตกับ new high 2% พอมาดูคนที่รอด2คนนะคนที่เสี่ยงคงที่300กับคนที่เสี่ยงคงที่ 2% พอร์ตสวิงไม่เหมือนกันนะ พอเราสูง อันนี้พอร์ตเขาผันผวนต่ำ แต่พอร์ต 2% ผันผวนสูงเห็นไหม วิชาสัดส่วนที่พอดีเนี่ยมีผลต่อการ manage port มีผลต่อความยั่งยืนนะครับ ก็อันนี้นะครับถ้าผมจะบอกก็คือว่า สิ่งที่ทำไมเราถึงซื้อขายหุ้นเหมือนกันแต่ทำไมเราคนอื่นกำไรทำไมเราขาดทุนสาเหตุส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่า เราไม่รู้เรื่องสัดส่วนที่พอดีกับตัวเราใช่ไหมสัดส่วนนี้ต้องพอดีกับตัวเรา นะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจเรียนความรู้นี้นะครับขออนุญาตขายของสักนิดหนึ่งก็คลิกลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ วันเสาร์อาทิตย์เนี้ยผมจะสอนนะครับใน Facebook Live นั่นแหละนะฮะรอบสดนะ วันเสาร์ผมสอน 10:30 นถึงเที่ยงนะโดยประมาณนะถึงเที่ยงครึ่งโดยประมาณ2วันเสาร์อาทิตย์นะครับเราสอนใน Facebook Live เป็นกลุ่มปิดนะครับสามารถดูย้อนหลังได้ตลอดในกลุ่มนี้ใครที่ไม่สะดวกเรียนสดก็ซื้อไว้แล้วก็สามารถดู ได้ตลอดจนกว่า Facebook มันจะ ปิดระบบนี้ผมไม่รู้หรอกว่า Facebook จะปิดระบบนี้เมื่อไหร่นะครับก็ ใครสนใจเรียนนะครับก็ลงเรียนได้เลยนะครับ โอเคครับยังไงขอบคุณพวกเรามากนะครับสวัสดีครับ